วันนี้เนี่ยต้องขอฉายเดี่ยวพอดีพี่โน้ตของเราเป็นไข้นะครับ พูดถึงการเป็นไข้แล้วก็อิจฉาพี่โน้ตอยากเป็นไข้บ้างอยากเป็นไข้ที่ชนอยากเป็นคนที่ใช่ครับวันนี้เรามาอยู่กันที่นี่เลยครับนิทรรศการ Story of Love สุขภาวะทางเพศก็เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความรักนะครับนี่มีคู่รักนั่งจูจีกันอยู่ด้วยนะครับมีกิจกรรมมีบูธเยอะแยะมากมายแบบ360องศาทางด้านขวาผมนี้ น่าสนใจมากเป็นการตรวจสอบนะครับว่าเราเนี่ยกอดผิดกอดถูกกอดดีหรือว่ากอดแย่อันนี้ถือว่าเด็กๆบอกกันเลยกันนะเป็นไงคุณผู้ชม เรียกว่าจูบกันจนน้ำลายเหนียวเชียวนะครับเอาละตอนนี้พาทุกคนกลับมาที่ Digital Gateway ใหม่แล้ววันนี้เนี่ยเรื่องราวน่าสนใจเยอะมากมายจริงๆเดี๋ยวเราจะมีการเสวนาใหญ่กันด้วยบนเวทีนะครับเป็นทางเลือกใหม่สำหรับคุณพ่อคุณแม่และก็ลูกๆเรื่องเพศเนี่ยเราควรจะปกป้องหรือว่าปกปิดนะครับ
พยายามจะให้เด็กเขาลูกๆเขาแบบไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ผิด
เป้าต้องตรง อารมณ์เป็นกลาง บอกความต้องการ และสร้างแรงจูงใจ
ข้างในมันหวงหวงเหวงเหวงโอ้โหตายแล้วไม่รับไม่ได้รับตัวเองไม่ได้แปลว่าเราไม่พร้อม
ฮะ
อันนั้นเนี่ยอีกครู่หนึ่งแต่ว่าตอนนี้เห็นบูธกิจกรรมเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยต้องขอไปเล่นสักหน่อยแล้วล่ะดูซิว่าสนุกขนาดไหน
หรือไม่เหมือนเรา แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร